คราวนี้ มาดูดูหลังนี้ก่อน หลังนี้ที่ยังไม่เสร็จสิ่งที่เราเห็นคืออะไร เขากำลังจะทำฝ้าใช่ไหมเขากำลังจะทำฝ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบ้านสมัยก่อนเนี่ยไอตัวตัวเคร่าฝ้าเนี่ยมันก็จะเป็นไม้ไอแบบเรียนปีหนึ่งเนี่ยหรือปีสองเทอมต้นอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่ใช้ไม้เพราะไม้หายากและไม้ก็บิดด้วยไม้ก็ห่วย นะครับเดี๋ยวนี้ตัวเคร่าก็จะเป็นเคร่าโลหะหมด
โครงโครง
นะครับไอโลหะในที่นี้มันคือเหล็กชุบสังกะสีนะ
เหล็กชุบสังกะสี
มันคือเหล็กชุบสังกะสี
เลยเห็นในเวลาสเปคแบบ
เหล็กแบบบางๆเลยบางๆเลย
เหล็กโครงเข้าชุบหนังกะสีอะไรกี่เมตร
นะครับเหล็กมันจะมันบางแต่มันแข็งเพราะว่าการพับให้มันเป็นรูปตัว C บ้างตัว U บ้างมันก็จะแข็งขึ้นแล้วก็ชุบกัลวาไนซ์คือชุบสังกะสีเข้าไปมันจะได้เป็นสนิมน้อยลงแต่ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะ มันก็เป็นถ้ามันโดนน้ำแช่มันก็เป็นเหมือนกันนะครับอันนี้เขาก็จะใส่ข้าวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็จะจะกรุแผ่นนะครับ เดาว่าไม่ได้ใช้ยิปซัมและที่นี่น่าจะใช้พวกแผ่นเหมือนไฟเบอร์ซีเมนต์เป็นแผ่นไม้เทียมนะครับอย่างเช่นมองไปบ้านนู้นอันนั้นกรุเรียบร้อยแล้วที่ทาสีขาวเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นพวกไฟเบอร์ซีเมนต์เป็นแผ่นไม้เทียมพวกสมาร์ทบอร์ดเทอร่าอะไรพวกนี้แหละนะครับเพราะพวกนี้มันจะมีการทนน้ำได้ดีกว่า นะครับ ข้างบนก็เป็นลักษณะเดียวกันก็น่าจะเป็นพวกพวกแผ่นไม้เทียมเหมือนกันนะครับจะไม่มีไม้ระแนงแล้วนะไม้ระแนงนี่
สมาร์ทบอร์ด
หาไม่ได้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสังเกตดูจริงๆควรเว้นร่องเพิ่มเติมนิดนึงก็คือควรเว้นร่องเพราะว่าแผ่นพวกนี้มันมีการยืดหดตัว
ยืดหดตัวสูง
มันฉาบเรียบไม่ได้ มันฉาบเรียบแล้วมันแตกตรงรอยต่อ
แต่คราวนี้ถ้าดูเนี่ยถ้าเขาทำอย่างนี้เนี่ยการเว้นร่องเขาเนี่ยตรงกลางใส่จะยาพวก sealant ตัวรอยต่อ
ครับ
นะครับเวลารอยต่อแผ่นมามีมีช่องว่างอยู่เนี่ยเขาจะใช้พวกซิลิโคนนี่แหละ นะครับอาจจะเป็นวัสดุที่คล้ายๆซิลิโคนเป็นพวกโพลีนะครับยาแนวซะ
หรือ
แต่การเลือกใช้วัสดุพวกนี้ต้องเลือกชนิดทาสีติด เพราะซิลิโคนมีแบบที่ทาสีติดแล้วไม่ติด นะครับถ้าเลือกเป็นแบบทาสีไม่ติดทาไปตอนแรกจะติดสักพักจะหลุด แล้วแผ่นจะมีสีแต่ร่องจะไม่มีสีแล้วเพราะสีไปหมดแล้ว อ่ะอาจารย์อาจารย์นินช่วยหน่อยไหม
หรือหรือหรือบางทีไอ้ตรงถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ซีล sealant อย่างที่อาจารย์บอกก็คือเป็นโครงเป็นโครงไม้
ต้องหาไม้มาลอง
เอาไม้มาลองตรงรอยต่อ
ตรงไหนจะเป็นรอยต่อให้ทำไม้ก่อนแล้วเอาแผ่นมาตี
ให้ทำไม้ ให้เป็นโครงเลย
อ่ะมาตีชนกันแล้วเว้นไว้แล้วในร่องนี้ก็จะได้เป็นไม้
อ่า
แต่ดูแล้วสงสัยไม่ทำ <laughs> เดี๋ยวไปดูหลังที่มันอาจไม่ได้อาจจะเขาอาจจะทำก็ได้เราไปด่าเขามากเกินไป
ทำยากทำยาก อ่า เราเราไปปักปั๊มเขาเกินไป
คราวนี้ เมื่อกี้ที่บอกนะครับที่นี่คือเขาจะเน้นรูปด้านด้านหน้าบ้านเพราะฉะนั้น เฉพาะประตูหน้าต่างชุดหน้าบ้านเท่านั้นที่พ้นจากสองเมตรไปแล้วจะมีกระจก แต่เมื่อกี้ถ้าอ้อมไปข้างหลังจะเห็นว่าเป็นระดับสองเมตรปกติเลยประตูหน้าต่างไม่มีช่องแสงเหนือข้างบนและเพราะประหยัดบ้านจัดสรรต้องประหยัดที่สุด
อืม
นะครับกำไรสูงสุดอยู่ที่การทำ ดีไซน์ที่ถูกที่สุดและดูดีที่สุด
แล้วแล้วถ้าสังเกตดูจะใช้บานเลื่อนเพราะบานเลื่อนก็จะถูกที่สุดด้วย
ถูกครับเพราะบานเลื่อนไม่มีอุปกรณ์ใดๆครับ
บานเลื่อนไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยมีล้อ
ถ้าเราอยากจะทำหน้าต่างบานเปิดหมายความว่าเราจะต้องมีบานพับมีขอสับมีมือจับมีกลอนบนกลอนล่าง แต่บานเลื่อนหมายความว่า มีลูกล้อเลื่อนอย่างเดียวแล้วมีมือจับหนึ่งอัน
มือจับมือจับล็อกด้วยมือจับ
แต่บ้านเราลมจะหายไปครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่
อ่าใช่
ถูกไหม มันจะเป็นพลิกครึ่ง และเปิดได้ครึ่งเดียว
ใช่
ก็เลือกเอานะครับอยากได้บ้านประตูหน้าต่างเปิดได้ก็ไปปลูกเองนะครับ เปิดเปิดแบบสวิงนะ